มาพี่น้อง หัวพริกตำแจ่ว หัวไว้แต่เช้าพุ่นพี่น้อง ค่ายเวียกหลายก็บ่ได้เฮ็ด ว่าสิไปเบิ่งบั้งไฟนำเขาก็บ่ได้ไป นะ กินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ สิพาไปเบิ่งบั้งไฟ พี่น้อง พริกดิบ ตำแจ่วกับนึ่งปลาพี่น้อง โอ้ยผัก ผักคักขนาดเลยผัก หนึ่งต้นเดียวพี่น้อง อืม หนึ่งปลาบูนะครับ มีผักหวานมียอดผักตำลึงนะครับ ข้างล่างก็เอาอัน ตะไคร่นะครับห้องนะครับ หอม มาพี่น้อง ทำต่อ แซ่บๆเหมือนกันพี่น้องเอ้ย ข้าไปเล่นแต่น้ำโม ผมว่าเจ้าของเริ่ม เริ่มให้กับเขาเนาะ ไปกินข้าวบ้านเพื่อนนะครับ เสียงโคกตำเนี่ยสุดยอดนะครับ อ่ะ ปรุงกันเลยพี่น้อง ผงชูรส ใส่ไป น้ำปลา นิดหน่อยเนาะพี่น้องเดี๋ยวมันจะเค็ม อืม สุดยอดแล้ว ใส่ผักหน้าพี่น้อง ใส่มะนาวใส่มะนาว ไม่ชีแล้วพี่น้อง อยู่บ้านนอกคอกนานะครับ แจ่วปลาร้านะครับ อืม พร้อมเสิร์ฟครับ มาพี่น้อง กินข้าวนำกันพี่น้องเลย หมาหน่อยจักแมว ป่นกันสะสะเลยพี่น้อง ลงลงนอนลง นอนลง นอนลงเลย นอนลงนอนลง หมาหน่อยแมวหน่อยก็หิวพี่น้อง คนก็หิว โอ้ยลองคอกัน ว้าย ผมใส่หยอด มะยมพี่น้อง หยอดมะยม แจ่วกับแจ่วน้ำไอ อันนี้แหละพี่น้อง อืม กระโบงพี่น้อง ไม่เป็นเนื้ออืม อืม ห้องเว้ยห้องนี้ห้อง ผักหวานนั่นแหละพี่น้อง ผักหวานอยู่ข้างบ้าน ลูกอะ มากินผัก อืม ผักตำลึง นั่นแหละกินแบบนี้เสียพี่น้อง เปื่อยโพด โดนบัด ไปพออยู่ตลาดอัน มันคือดิพี่น้อง ซื้อป่ะ ซื้อมาประมาณร้อยหนึ่ง อืม ขออนุญาตใช้มือเลยพี่น้อง อืมต้มยำก็แซ่บแล้ว พาเขาไปซื้อเห็ดมาว่า <coughs> อืม สวยวะ อืม ครับ อืม <coughs> ใบบักยมก็มันสีมันๆพี่น้อง กินก็ ถ้ากินได้บ่ขมบ่ฝาดนะครับกินได้ อืม เรื่องปลาบูเนี่ยผมมักอีหลีเลยพี่น้อง เนื้อเยอะนะครับ ขนาดหางมันนะ เนื้อหลาย ปลาทุกประเภทเนาะ นอกจากเอียนแล้วครับปลาบูนี่แหละรสชาติ อร่อย เนื้อแน่น เนื้อแน่นๆเลยนะ โอ้ครับ นอนลงดูนอนลงน่ากิน นอนลง อืม อืมตอนที่แรกว่าเทียน หนึ่งใช้ปีกล้วยพี่น้อง เป็นจะกินบ่ล่ะ ผมอยากว่าเป็นจะกินผมก็เลยกินสดอะไรดีกว่า อืมผักตำลึง เก็บขางหัวพี่น้อง ผักบ้านเฮาเนี่ย กินจังซี่แหละพี่น้องใส่หมดเลย หรือตำแจ่วตำหมกแตง นะครับ ตำแตงตำส้ม มะละกอ มันก็ ตำแจ่วลวกผักนะครับเนาะ ยังที่แหละมันมันนอกพี่น้อง เนื้อก็บ่กล้ากินพี่น้องเนื้อบ่กล้ากิน นะครับ พี่น้อง เอาเหอะนะพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ อำลาพระจาก คำใส่ เยี่ยม ให้กินเด้อพี่น้อง